ดูสองคันเลย
งานวัดครับ
ปกติโชว์แค่คันเดียวครับ มาที่นี่ครับโชว์ดูสองคันโชว์ดูสองคันซื้อบัตรซื้อตั๋วแรกแบงค์มาเลยเอานี่ไป
กินอะไรไผ่ต้อง
ซื้อบัตรเลยครับโต๊ะรับตังค์นี่ก่อน เดินเลยครับซื้อบัตรครับ
ไผ่ต้องกินอะไร
รอบนี้นักขับเตรียมพร้อม รอบนี้นักขับเตรียมพร้อมซื้อบัตรขึ้นยัง
เราเชื่อพ่อค้าสักครั้งลองดูก่อนไหมให้ลองกันก่อนนะสอนพ่อค้าจะสอนอยู่ตรงนี้
ซื้อบัตรซื้อตั๋วครับชมรถไต่ถัง
จับอย่างนี้เวลาโยนเนี่ยจับอย่างนี้
ไต่ถัง โอ้โหแวะดูไว้ชมกันก่อนมอเตอร์ไซค์ไต่ถัง ครับนี่แหละรอรับใหม่น้องรอรับใหม่นะ ดูรับใหม่ดูรับใหม่ดูรับใหม่น้องน้องขึ้นรับใหม่นะ แวะดูไว้ชมครับ กับสุดยอดการโชว์รถไต่ถัง โอ้โห นี่ครับของจริงของแท้รถไต่ถังขึ้นมาเลยครับ เช็คน้ำมันด้วยนะฮะ ซื้อบัตรซื้อตั๋วครับตรวจสอบรถด้วยนะฮะ ดู ชมรถไต่ถังมาเบิกแรงเบิกแรงเพื่อช่วยครับขอโชคดีฮะ ซื้อบัตรซื้อตั๋วครับขึ้นไปเบิกรถไต่ถังมีโอกาสแล้วไม่ควรพลาดซื้อบัตรไปชมกันก่อน แวะดูไว้ชมกันก่อนในด้านรถไต่ถัง มีโอกาสแล้วไม่น่าพลาดมีโอกาสแล้วไม่ควรพลาดมาพิสูจน์โดยชมครับในด้านรถไต่ถัง ได้ครับมอเตอร์ไซค์ไต่ถัง มีโอกาสแล้วไม่ควรพลาด นี่ถ่ายรูปถ่ายภาพได้ครับ กับการโชว์รถไต่ถัง กับการโชว์รถไต่ถังด้านนี้นะครับเดินตามแต่เสียงมา ดูชมในด้านรถมาพิสูจน์ดูชมครับในด้านรถไต่ถัง ซื้อบัตรซื้อตั๋วขึ้นด้านบนเลยครับซื้อบัตรซื้อตั๋วขึ้นด้านบนครับชมไปด้านรถไต่ถัง ซื้อบัตรเลย ซื้อบัตรขึ้นเลยครับซื้อบัตรขึ้นเลยชมในด้านรถไต่ถัง เป็นไงบ้างแล้วก็ไต่ถัง แวะดูไว้ชมกันก่อน โอ้โหครับชมครับซื้อบัตรซื้อตั๋วด้านบน ชมในด้านรถไต่กับการโชว์รถไต่ถัง มีโอกาสไม่ควรพลาดครับมาพิสูจน์ดูชมครับซื้อบัตรดูชมครับ ซื้อบัตรครับซื้อบัตรเลยรถไต่ถังมาเร็วรอบนี้ใกล้จะเริ่มแล้ว รอบนี้ใกล้จะเริ่มโชว์ครับมอเตอร์ไซค์นี้ใกล้จะเริ่มโชว์แล้วฮะสองคันขับสองคันโชว์ครับในด้านรถไต่ถัง
สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่
สองคันโชว์ครับมอเตอร์ไซค์เลยครับซื้อบัตรขึ้นเลย
งานงิ้ว